สวัสดีครับ ชาว MORE VISION อ่าหลังจากที่เรานะทำการพยากรณ์เจาะลึกชะตาลัคนาราศีต่างๆมาแล้วนะครับ หลายๆท่านครับก็ทราบแล้วเนาะว่าตัวเองเนี่ยอยู่ในลัคนาไหนท่านก็สามารถได้ดูแบบว่าเออดวงตัวเองอยู่ในลัคนามังกรลัคนามีนลัคนาเอ่อสิงห์อะไรก็ว่าไปนะครับก็เกิดความแม่นยำค่อนข้างสูงนะครับสำหรับผู้ที่ยังไม่ทราบครับวันนี้หมอคีขออนุญาตแนะนำนะวิธีการเช็คลัคนาแบบง่ายๆแล้วก็มีความแม่นยำเนี่ยสูงมากเลยนะครับเราจะมาเช็คผ่านเว็บไซต์กันนะเช็คผ่าน Google Chrome นี่แหละครับผมโอเคไม่พูดพร่ำทำเพลงนะเข้าไปเลยละกันนะครับไปที่ Google Chrome นะครับผมอ่ะอันนี้หมอคีเปิดไว้แล้วนะชื่อเว็บไซต์ของเขาครับคือชื่อพยากรณ์ ดอท คอม นะและเดี๋ยวหมอคีจะเอาเอ่อลิงก์นะลิงก์แปะไว้ที่ช่องคอมเมนต์ไว้ด้วยนะครับจะได้แบบว่าเอ่อไปหากันง่ายๆเนาะเข้าไปนะครับตรงนี้ครับท่านจำเป็นจะต้องมีวันเกิดนะวันเกิดเวลาเกิดที่ชัดเจนนะครับผมหากได้สถานที่เกิดด้วยนะจะดีมากๆนะครับผมแต่ถ้าเกิดในประเทศไทยหากท่านไม่ทราบนะว่าท่านเกิดในจังหวัดอะไรอะไรเงี้ยให้ท่านระบุเป็นกลางไว้นะครับก็คือกรุงเทพมหานครได้เลยนะครับผมอ่าหน้าตาเป็นประประมาณอย่างนี้นะครับทีนี้ช่องที่เราจะต้องกรอกรายละเอียดมันมีอยู่แค่สองช่องนะให้สังเกตนะครับก็จะมีช่องนี้นะครับนี่ช่องแรกเลยนะอันนี้คือช่องที่หนึ่งนะครับผมแล้วก็ช่องที่สองก็คือวิธีหาลัคนาตรงนี้นะครับผมอ่าอันนี้คือสิ่งที่เราจะต้องระบุมีแค่สองช่องนะครับอันอื่นไม่เกี่ยวนะครับอันอื่นไม่ได้ใช้นะครับผมอ่ามาดูกันว่าว่าจะเอ่อเป็นอย่างไรกันบ้างเดี๋ยวเราจะขอยกตัวอย่างสักเอ่อหนึ่งวันเกิดและกันนะครับผมท่านนี้นะครับเป็นสุภาพสตรีนะครับเกิดวันอังคารที่สิบสี่กรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยสองนะครับอ่าลองดูซิวันที่สิบสี่นะครับผมอ่ากรกฎาคมนะอ่าสิบสี่กรกฎาคมอ่าปีสองห้าศูนย์สองเนาะอ่าศูนย์สองแล้วก็เกิดช่วงอ่าช่วงบ่ายโมงบ่ายสองโมงนะครับใช่ไหมเอ่ยเดี๋ยวขอเช็คอีกทีนะอ่าอ่าใช่เกิดบ่ายสองบ่ายสองโมงครึ่งนะครับผมอ่าตรงนี้ครับเราเราได้มาแล้วแล้วก็คนนี้เกิดที่จังหวัดกรุงเทพนะครับอ่าไปดูซิกรุงเทพอยู่ตรงไหน <laughs> กรุงเทพก็จะอยู่ประมาณบนสุดนะครับแหมอ่าตรงนี้นะครับกรุงเทพเนาะช่องนี้เราทำการระบุเรียบร้อยแล้วนะครับผมเก็บไว้ก่อนนะอย่าเพิ่งไปทำอะไรนะครับผมหลังจากนั้นครับมาดูตรงช่องนี้ครับวิธีการหาลัคนานะอ่าตรงนี้ครับมันจะมีการดูกันแบบอยู่หลายรูปแบบเลยนะให้คุณเนี่ยมาเลือกที่ อ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะแป๊บหนึ่งนะ <laughs> หมอคิดก็ทำทำเทคโนโลยีบันทึกหน้าจอไม่ค่อยเก่งเหมือนกันนะแต่พยายามจะสอนเต็มที่แล้วนะเนี่ย <laughs> โอเคครับอ่ะเรียบร้อยแล้วอ่าตรงนี้วิธีการหาลัคนานะปกติโหรแบบไทยจะใช้หนึ่ง สอง สามอะไรแบบนี้เนาะหาตรงนี้ครับเอ่อสิ่งที่เราจะใช้นะครับก็คือตัวแรกคืออัตโนนาทีนะสามัญสัมผัสอุทิศ สัมผัสอาทิตย์อุทัยนะครับและตัวที่สองก็คืออัตโนสามัญอาทิตย์อุทัย หกจุดศูนย์ศูนย์ ตัดเวลาท้องถิ่นนะอันนี้กรณีที่ท่านทราบว่าท่านเกิดจังหวัดอะไรนะครับให้ท่านสามารถระบุตัดเวลาท้องถิ่นได้เลยมันก็จะมีความแม่นยำและละเอียดขึ้นนะแต่ถ้าท่านยังไม่ทราบนะครับเอ่อไม่ทราบขนาดนั้นเนี่ยท่านมาดูพื้นฐานก็ได้นะอัตโนนาทีสามัญสัมผัสแบบอุทิศอุทัยนะครับผมอ่าผมกดตรงนี้เนาะโดยโดยเท่าที่เราดูเนี่ยวันผู้ที่เกิดวันที่เอ่อสิบสี่กรกฎาคมนะส่วนใหญ่เนี่ยถ้ามองเป็นราศีนะเขาก็จะอยู่ประมาณเอ่อราศีราศี มิถุนเนาะเอ่อทีนี้เราจะมาดูกันว่าเขาจะเป็นลัคนาราศีมิถุนหรือเปล่าหรือจะเด้งไปที่อื่นนะอันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผม ทีนี้ต้องกดอะไรต่อนะครับเลื่อนขึ้นมานะครับโปรดเช็คเครื่องหมายถูกต้องเพื่อเข้าระบบเพื่อป้องกันสแปมอ่ะกดติ๊กไปนะครับผมจากนั้นกดโอเคครับอ่ามันก็จะคำนวณของเรามาให้แล้วนะแล้วก็ท่านผู้ชมก็มาสังเกตนี่ช่องสำคัญมันอยู่ตรงนี้นะครับผมอ่าเราก็ขยายเข้ามาดูสรุปแล้วนะครับสุภาพสตรีท่านนี้นะครับเกิดอยู่ที่ลัคนาราศีตุลเห็นไหมเกิดในเดือนกรกฎาคมแท้ๆแทนที่ว่าเออจะเป็นไม่กรกฎก็เมถุนนะแต่ลัคนาเกิดตัวเองเนี่ยดันไปโผล่อยู่ที่ราศีตุลนะครับอะไรแบบนี้การดูดวงแบบลัคนาเนี่ยมันก็จะเป็นการให้รายละเอียดว่าณเวลาที่เราเกิดณช่วงเวลาเกิดของเราเนี่ยดวงของเราเนี่ยมันไปโคจรทับอยู่ลัคนาอะไรนะครับผมตรงนี้เนี่ยจะใช้เป็นการดูดวงแบบไทยที่มีความละเอียดมีความแม่นยำสูงนะครับผมหลังจากนั้นเนี่ยท่านก็เข้าไปที่เว็บเอ่อไปที่ YouTube ของเรานะไปดูที่หมอคิปังๆนะเอ่อท่านก็ไประบุได้เลยนะว่าท่านเกิดในลัคนาราศีตุลนะท่านก็สามารถดูของคนราศีตุลตรงนี้ก็จะมีผลความแม่นยำกับท่านเลยเนี่ย หนึ่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม โอเค ประมาณนี้นะ อ่า ทีนี้จริงๆตารางพวกนี้ครับ เขาจะเป็นตารางที่ เอ่อ เอาไว้ให้ ให้กับนักพยากรณ์ ให้กับหมอดู เขา เขาใช้กันเนาะ อย่างถ้าเกิดท่านเห็นตัวสีแดงตรงนี้นะครับ ก็คือลัคของลัคนาของท่าน นี่สีแดงตัวนี้คือเครื่องหมายของลัคนานะว่า เอ่อ อยู่ในช่องไหน อ่า อันนี้ก็คือช่องของราศีตุลแบบนี้นะครับ แล้วก็มีดาวจันทร์มาทับลัคนา เออ อะไรแบบนี้ ซึ่งอันนี้ก็จะให้ เอ่อ นักพยากรณ์และหมอดูเนี่ยเป็นคนพิจารณารายละเอียด แล้วก็บอก เอ่อ คำทำนายให้แก่ท่านนะครับผม โอเคครับ ประมาณนี้ วันนี้ท่านก็ทราบแล้วนะครับ ว่าท่านอยู่ในลัคนาราศีอะไร ก็อย่าลืมเอาความรู้ตรงนี้นะครับ ไปเปิดดูว่า อ่ะ ฉันเกิดลัคนาราศีตุลนะ ฉันก็ไปดูช่องลัคนาราศีตุลเพื่อผลการดูดวงที่แม่นยำ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ วันนี้หมอคีก็ต้องขอตัวไปก่อนนะ แล้วก็คลิปหน้ามีอะไรดีๆมานำเสนอแล้วมาเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ